สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว กับดิฉันณัฐชาวีวานิสุรางค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นนะคะ ประเด็นแรกที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้ เช่นเคยค่ะ เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกันกับสุขภาพ โรคภัยไข้เจ็บที่เราต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษในช่วงเวลานี้ วิธีการหรือเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพร่างกายและจิตใจให้แข็งแรงปลอดภัยห่างไกลโรค ทั้งตัวคุณเองคนที่คุณรักและคนในครอบครัว รวมถึงวิธีการสังเกตสัญญาณเตือนภัยสุขภาพมีอะไรบ้าง ติดตามไปด้วยกันในช่วงคนทันโรคค่ะ โรควัยทำงานหมายถึงสภาวะที่เกิดขึ้นจากการทำงานอย่างต่อเนื่องนานๆ โดยเฉพาะงานที่ต้องนั่งหรือยืนอยู่เป็นเวลานานๆ หรือทำงานที่ต้องใช้แรงงานหนัก โดยอาการและผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจจะขึ้นอยู่กับลักษณะของงานและวิถีชีวิตของแต่ละบุคคลดังนี้ค่ะ อาการปวดเรื้อรัง ออฟฟิศซินโดรม โรคที่เกิดจากการนั่งทำงานท่าเดิมๆเป็นเวลานาน ทำให้เกิดอาการปวดกล้ามเนื้อส่วนต่างๆในร่างกาย เช่นปวดหลัง ปวดข้อ ปวดคอ รวมถึงอาการเจ็บปวดจากการใช้กล้ามเนื้อมากเกินไป เช่น อ่อนเพลีย อ่อนแรง คลื่นไส้ หรือหมดแรงงาน อาการสำหรับสุขภาพจิต ความเครียดสะสม วิตกแห่งอารมณ์ ภาวะซึมเศร้า สาเหตุส่วนใหญ่ก็มาจากการทำงานค่ะ อาจจะเกิดจากความเครียดในการทำงาน รวมถึงความกดดันในเรื่องต่างๆด้านจิตใจหรือความเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่มีผลต่อจิตใจอย่างรุนแรง ก็ทำให้มีแนวโน้มที่จะเกิดอาการซึมเศร้าได้ง่ายด้วยนะคะ อาการที่เกิดกับสายตาและการมองเห็น หรือการใช้สายตามองจอคอมพิวเตอร์นานๆ ทำให้มีผลต่อดวงตา แสบตา ไม่สบายตา เกิดอาการระคายเคืองตา เจ็บตา ตาพร่าจากการจ้องมองที่ไม่ค่อยกระพริบตา เป็นผลให้มีอาการตาแห้ง อาการทางสมอง ไมเกรน บ้านหมุน สมองเสื่อม อัลไซเมอร์ ถือเป็นโรคใกล้ตัวคนวัยทำงาน มีความเครียดเป็นสาเหตุหลักค่ะ เนื่องจากสมองของเราเป็นศูนย์กลางที่ควบคุมการทำงานของร่างกายทุกส่วนเลย เมื่อระบบประสาทและสมองมีปัญหา ก็จะส่งผลกระทบต่อระบบอื่นๆในร่างกายตามมาด้วย โดยมักจะมีอาการตาพร่า กล้ามเนื้ออ่อนแรง การคิดการทำการพูด การทรงตัวที่ผิดปกติหากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที ก็จะส่งผลทำให้พิการได้เลยนะคะ อาการเกี่ยวกับทางเดินอาหาร กรดไหลย้อน กระเพาะอาหารอักเสบ โรคที่เกิดจากพฤติกรรมการกินอาหารไม่ตรงเวลา หรือการเคี้ยวอาหารไม่ละเอียด ผลระยะยาวของโรคนี้ก็อาจจะนำพาไปสู่การเกิดโรคมะเร็งได้ค่ะ อาการเกี่ยวกับทางเดินปัสสาวะ กระเพาะปัสสาวะอักเสบ โรคที่เกิดจากการอั้นปัสสาวะเป็นเวลานาน เนื่องจากการนั่งทำงานเป็นเวลานาน ส่วนใหญ่จะเกิดในผู้หญิง การรักษาโรควัยทำงานมักจะเน้นการป้องกันและการบริหารจัดการอาการ รวมถึงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทำงานและการพักผ่อน การออกกำลังกาย และการดูแลสุขภาพที่ดี เช่น ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทำงาน โดยให้ความสำคัญกับการใช้ท่าทางที่ถูกต้องในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นการนั่งหรือยืนในท่าที่สมบูรณ์แบบ เพื่อจะลดการกดทับบริเวณต่างๆของร่างกาย ป้องกันการทำงานที่นานเกินไป โดยการแบ่งงานหรือการใช้ช่วงเวลาพักที่เหมาะสม ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อเป็นการเสริมสร้างกล้ามเนื้อและรักษาสุขภาพของร่างกายค่ะ บริหารจัดการสุขภาพจิตให้เวลาในการพักผ่อนและทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลาย พูดคุยกับคนที่ไว้วางใจ หรือคนที่สามารถให้การสนับสนุนที่ดีต่อสุขภาพจิต และถ้าหากมีปัญหาทางจิตใจที่รุนแรงแล้วก็ควรต้องพบจิตแพทย์ หรือนักจิตวิทยาเพื่อขอคำปรึกษาและรักษานะคะ
แม่ก็แก่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ค่อยจะไหว มันคงจะดีถ้าเรามีบ้านสักหลังให้แม่
ธอสพร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริง เพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
บ้านใหม่ของเราค่ะแม่
สวยมากเลยอะลูก
ทอสอทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
สวัสดีครับคุณ
นี่คือเสียงที่อาจทำให้คุณไม่เหลืออะไรเลย
อะไรนะ
เสียงจากมิจฉาชีพทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ ให้คุณโอนเงิน หลอกเอาเงินของคุณไปหมดจนคุณไม่เหลืออะไรเลย
หยุด อย่าเชื่อ ก่อนตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพรายต่อไป เบอร์แปลก หลอกคุย ตัดสายทิ้ง ลิงก์ไม่กด ให้เงินในบัญชีของคุณปลอดภัยมากขึ้น แนะนำเลือกเปิดใช้โหมด MyMo Secure Plus
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวค่ะ เช่นเคยนะคะ เรื่องราวในชีวิตของเราทุกวันนี้เนี่ยหลายเรื่องเราประสบพบเจอเป็นเรื่องใหญ่ บางเรื่องเป็นเรื่องเล็ก แล้วพอเจอเรื่องเล็กๆเนี่ยหลายคนก็เลยละเลย ไม่สนใจ ไม่ใส่ใจ แล้วก็มองข้ามไป แต่เอาเข้าจริงๆ เรื่องเล็กต่างๆ เหล่านี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก แล้วเรื่องอะไรบ้างล่ะที่เป็นเรื่องเล็กสำคัญ แล้วเราอยากจะให้คุณผู้ชมให้ความสนใจเป็นพิเศษติดตามไปด้วยกันในช่วงเช็คอินเรื่องใกล้ตัวค่ะ
อาการตาขุ่นมัว ตาไม่สู้แสง ค่าสายตาเปลี่ยนแปลงบ่อย สายตาเอียงผิดปกติ กระจกตาเป็นแผล หรือมีปัญหาเกี่ยวกับดวงตา เมื่อเจอปัญหาเหล่านี้ควรรีบเข้าปรึกษาจักษุแพทย์ เพื่อรับการตรวจกระจกตา โรคกระจกตาดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆนะคะ แต่อาจกลายเป็นปัญหาที่ใหญ่ได้ จนอาจทำให้คุณสูญเสียการมองเห็นได้ เช่น กระจกตาถลอก การบาดเจ็บที่ชั้นนอกสุดของกระจกตา กระจกตาเป็นแผล เช็คอินเรื่องใกล้ตัววันนี้พาทุกท่านมาทำความรู้จักเรื่องกระจกตาให้มากขึ้น เพราะกระจกตาไม่ดีอาจหมายถึงกระจกตาพิการ คือความใสของกระจกตาที่ควรมี เนื่องจากเซลล์ชั้นในที่ทำหน้าที่ในการดูดน้ำทำให้กระจกตาใสแจ๋วเสียไป หรือกระจกตาเป็นฝ้า ศาสตราจารย์แพทย์หญิงงามนิตเกษตรสุวรรณ แพทย์เฉพาะทางด้านกระจกตา การปลูกถ่ายกระจกตา และการผ่าตัดแก้ไขสายตาโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ให้ข้อมูลว่า การปลูกถ่ายกระจกตา คือการผ่าตัดเพื่อทดแทนกระจกตา ซึ่งเป็นชั้นใสด้านในของตา
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงงามจิตเกษตรสุวรรณ เป็นจักษุแพทย์นะคะ เชี่ยวชาญทางด้านกระจกตาและการแก้ไขสายตาผิดปกติค่ะ การผ่าตัดเปลี่ยนกระจกตาเราทำในคนที่เป็นโรคกระจกตาพิการ กระจกตาคือส่วนที่อยู่หน้าสุดของลูกตา ใสๆวิ่งๆอะค่ะ กระจกตาเนี่ยมีห้าชั้น มีความโค้งแบบนี้ ห้าชั้นนับจากชั้นบนลงไปชั้นล่าง กระจกตาพิการแปลว่ากระจกมันไม่ใส ไม่ว่าจะเป็นทั้งหมดเลยหรือบางส่วน เพราะฉะนั้นเนี่ยการผ่าตัดเปลี่ยนกระจกตา เดิมทีเราก็ยกกระจกตา เป็นส่วนใหญ่ออกไป ณ ปัจจุบันการผ่าตัดเปลี่ยนกระจกตาสามารถทำได้สองอย่างใหญ่ๆ อย่างที่หนึ่งคือยกทั้งอันเลยนะคะ ทั้งส่วนใหญ่ของทุกชั้นเลย ห้าชั้นนี้ออก แล้วก็เอาตากระจกตาจากผู้บริจาคใส่กลับคืนเข้าไป เป็นวิธีที่หนึ่ง วิธีที่สองเนี่ยการเปลี่ยนกระจกตาหรือปลูกถ่ายกระจกทำเฉพาะชั้น คำว่าทำเฉพาะชั้น เมื่อกี้เรียนให้ทราบว่าไอ้ตัวกระจกตาแบ่งเป็นห้าชั้นถูกไหมคะ ถ้าเกิดสมมติชั้นบนมันไม่ใส กระจกชั้นบนไม่ใส เราก็เปลี่ยนเฉพาะชั้นบน หรือกระจกชั้นล่างเซลล์ทำงานได้ไม่ดี ทำให้กระจกตาชั้นอื่นมีปัญหา เราก็เปลี่ยนชั้นล่าง เพราะฉะนั้นโดยสรุปง่ายๆ การปลูกถ่ายกระจกตาณปัจจุบันแบ่งเป็นสองส่วน อันที่หนึ่งคือเปลี่ยนทุกชั้น อันที่สองคือเปลี่ยนเฉพาะชั้นค่ะกระจกตาคืออันที่เป็นอยู่ส่วนหน้าสุดเหมือนทีวี ทีวีต้องมีกระจก แล้วก็ตรงปลายด้านในของทีวีก็ต้องมีตัวรับ เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาที่กระจก ตรงนี้กระจกไม่ใส เราเรียกว่าคนไข้คนนั้นเป็นกระจกตาพิการ เพราะฉะนั้นการที่กระจกตาไม่ใส ใครบ้างที่ไม่ใส เช่นเกิดอุบัติเหตุกระจกแตกหรือกระจกร้าวหรือกระจกเป็นรอย ก็ไม่สามารถที่จะ มองเห็นชัดๆได้ ก็ต้องเปลี่ยนกระจกตา ความโค้งของกระจกตาผิดปกติไป ก็เป็นโรคแบบหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นเองตามตามปกติตั้งแต่เล็กๆขึ้นมา หรือเกิดจากการผ่าตัดบางอย่างที่ทำให้ความโค้งกระจกตาเปลี่ยนไป ก็เป็นอีกอีกอีกชนิดหนึ่งของโรคกระจกตาพิการ คนไข้ที่เป็นมาจากกำเนิด เช่นเซลล์ชั้นในของกระจกตาทำงานได้ไม่ดี ก็ต้องเปลี่ยนกระจกตา หรือการผ่าตัดบางอย่างแล้วทำให้เซลล์ชั้นในของกระจกตาเสียไป อย่างนั้นก็ต้องเปลี่ยนกระจกตาค่ะ ที่นี่ค่ะศูนย์ปลูกถ่ายกระจกตาบำรุงราษฎร์มีความพร้อมมาก พร้อมอะไรต้องนับตั้งแต่คนเลยค่ะ ไม่ว่าจะคุณคุณหมอนะคะเป็นทีมแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญทำได้ทุกชนิดนะคะ อันที่สองทีมคุณพยาบาลเราสามารถที่จะ ช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันได้ มีทีมผู้ประสานงานในการที่จะนำตามาใช้ได้ตามระยะเวลานะคะ สามารถที่จะประสานงานติดต่อกับคนไข้หรือประสานงานติดต่อกับศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทยหรือว่าศูนย์ดวงตาอื่นๆนะคะ แล้วก็เครื่องมือที่สำคัญเครื่องมือต้องบอกว่าแบ่งเป็นสองชนิด ชนิดที่หนึ่งก็คืออยู่ที่ห้องตรวจนะคะ หรือว่าในจักษุ แผนกจักษุนะคะ ซึ่งจะต้องตรวจคัดกรองคนไข้ที่มีปัญหากระจกตาพิการ และเป็นการตรวจติดตามหลังการผ่าตัดและที่สำคัญเครื่องมืออีกชนิดหนึ่งคือเครื่องมือที่อยู่ในห้องผ่าตัด กล้องผ่าตัดนะคะ เป็นกล้องผ่าตัดที่มีความพร้อมนะคะ นอกจากกล้องนี้จะเป็นกล้องผ่าตัดที่ชั้นเยี่ยมแล้ว ยังมี มีการประสานเครื่องมือบางชนิดเข้าไปในกล้องผ่าตัดทำให้การผ่าตัดปลูกถ่ายหรือเปลี่ยนกระจกตาเนี่ยสมบูรณ์แล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นค่ะในช่วงหลังๆนี้เราทำการปลูกถ่ายอยู่ประมาณสักเกือบเกือบหกสิบเคสนะคะ ความสำเร็จของการปลูกถ่ายเนี่ยประมาณ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่มีภาวะแทรกซ้อนหลังการทำผ่าตัด เช่นไม่มีปัญหาเรื่องของ การเนื้อเยื่อต่อต้านกันตั้งแต่ต้นไม่มีเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีปัญหาการเกิดการติดเชื้อ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญหลังการผ่าตัดค่ะ ดวงตาสำคัญนะคะ กระจกตาเป็นส่วนที่อยู่หน้าสุดอย่างที่เรียนนะคะว่าเป็นกระจก เพราะฉะนั้นกระจกต้องใส เราสามารถจะทราบได้ยังไงว่าเรากระจกไม่ใส หนึ่ง เรามองไม่ชัด อาจจะต้องมาหาคุณหมอเพื่อที่จะดูว่ากระจกชัดไหม หรือการที่มาตรวจติดตามในช่วงอายุตั้งแต่ ห้าสิบ ขึ้นไป สามารถจะคัดกรองปัญหาต่างๆได้ ไม่ว่าจะต้อกระจก ต้อหิน หรือปัญหาเรื่องของกระจกตาพิการด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรา ดูแลตัวเอง รวมทั้งการที่มาตรวจติดตามกับจักษุแพทย์เป็นสิ่งสำคัญค่ะ
สวัสดีครับคุณ
นี่คือเสียงที่อาจทำให้คุณไม่เหลืออะไรเลย
อะไรนะ
เสียงจากมิจฉาชีพทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ ให้คุณโอนเงินหลอกเอาเงินของคุณไปหมดจนคุณไม่เหลืออะไรเลย
หยุด อย่าเชื่อ ก่อนตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพรายต่อไป เบอร์แปลก หลอกคุย ตัดสายทิ้ง ลิงก์ไม่กด ให้เงินในบัญชีของคุณปลอดภัยมากขึ้น แนะนำเลือกเปิดใช้โหมด MyMo Secure Plus
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
แม่ก็แก่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ค่อยจะไหว มันคงจะดีถ้าเรามีบ้านสักหลังให้แม่
ทอสพร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริง เพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
บ้านใหม่ของเราค่ะแม่
สวยมากเลยอะลูก
ทอสอทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าว ที่เราจะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร รวมถึงเทรนด์ของประเทศไทยและของโลกใบนี้ที่คุณไม่ควรพลาด ติดตามไปด้วยกันในช่วงข่าวรอบวันค่ะ
สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอทร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับ เก้า หน่วยงานหลักด้านน้ำ ทั้งภาครัฐและเอกชนประกอบด้วย สำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก กรมชลประทาน กรมทรัพยากรน้ำ กรมทรัพยากรน้ำบาดาล สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ กรมอุตุนิยมวิทยา กรมควบคุมมลพิษ การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยสมาคมนิคมอุตสาหกรรมไทยและพันธมิตร เพื่อผลักดันการบริหารจัดการน้ำอย่างบูรณาการ ภายใต้แนวคิด น้ำมั่นคง น้ำยั่งยืน สะท้อนความมุ่งมั่นของทุกภาคส่วน ในการสร้างระบบเศรษฐกิจน้ำ ที่พร้อมรับมือกับความท้าทายของอนาคต ไม่ว่าจะเป็นภัยแล้ง น้ำท่วม หรือผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ร่วมกับจังหวัดกระบี่และพันธมิตรทั้งภาครัฐและเอกชน เตรียมจัดงาน Amazing กระบี่ Green Guide Fest สองพันยี่สิบห้า เทศกาลท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ พร้อมชูแนวคิด Green Vibe และ Eco Friendly Event สร้างแรงบันดาลใจให้นักท่องเที่ยว ร่วมขับเคลื่อนกระบี่สู่อนาคตแห่งการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนพร้อมผนึกกำลังพันธมิตรทั้งภาครัฐและเอกชนในพื้นที่มุ่งยกระดับจังหวัดกระบี่สู่การเป็นพื้นที่ต้นแบบจุดหมายปลายทางสีเขียวอย่างยั่งยืนในระดับสากลพร้อมสนุกกับกิจกรรมหลากหลายอาทิกิจกรรมทางบกการแสดงดนตรีสดอาหารจากเชฟชื่อดังนิทรรศการศิลปะจากวัตถุดิบรีไซเคิลเวิร์กช็อปงานหัตถกรรมและการแสดงบูธความรู้ด้านสิ่งแวดล้อมการจัดการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเป็นต้นงานจัดขึ้นในวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กล่าวถึงความคืบหน้าในการเตรียมความพร้อมส่งออกทุเรียนไทยไปจีน โดยเน้นย้ำถึงความร่วมมือและการทำงานอย่างใกล้ชิด ระหว่างไทยกับสำนักงานศุลกากรแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน โดยได้ประสานกับทางการจีนให้ด่านศุลกากรทำงานแบบเต็มกำลังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันต่อสัปดาห์ รวมทั้งเพิ่มจำนวนเจ้าหน้าที่และอุปกรณ์ตรวจสอบเพิ่มเติมเพื่ออำนวยความสะดวกในการนำเข้าทุเรียนไทยในช่วงที่ปริมาณผลผลิตสูง นอกจากนี้ทั้งสองฝ่ายยังร่วมกันพัฒนามาตรการเร่งด่วนในการจำแนกประเภทสินค้าและการดำเนินพิธีการศุลกากรเพื่อให้การส่งออกทุเรียนไทยเป็นไปอย่างราบรื่นไม่เกิดปัญหาสินค้าตกค้างพร้อมมั่นใจว่าห้องปฏิบัติการตรวจวิเคราะห์สารเบสิกเยลโล่ทรูจำนวน เก้า แห่งจากทั้งหมด สิบ แห่งเพียงพอต่อการรองรับปริมาณทุเรียนที่จะส่งออกไปยังจีน
วันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี หรือสมเด็จพระบรมราชาที่สี่ หรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ปี มูลนิธิสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และวัดอินทรารามวรวิหาร บางยี่เรือใต้ เขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร ได้จัดพิธีพุทธมังคลาภิเษกพระพุทธรูปฉลองพระองค์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ขนาด เก้า นิ้วจำนวน เจ็ดสิบเจ็ด องค์ และขนาด ห้า นิ้วจำนวน หนึ่งร้อยแปด องค์ และเหรียญพระพุทธรูปฉลองพระองค์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ด้านหน้าและด้านหลัง พระบรมรูปทรงม้า สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ณ พระอุโบสถหลังเก่า วัดอินทารามวรวิหาร โดยมีพระพรหมวัชรเมธีเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์พลเรือเอกสุชาติธรรมพิทักษ์เวชที่ปรึกษาพิเศษกองทัพเรือเป็นประธานฝ่ายฆราวาส โอกาสนี้พระราชภาวนาวชิราจารย์ หรือหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์ อติสักโข เจ้าอาวาสวัดประดู่ พระอารามหลวง เจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงคราม พระครูวิโรจน์เมธาภรณ์ หลวงพ่อคี เจ้าอาวาสวัดปากน้ำพังราช จังหวัดระยอง พระครูวิสิทธธรรมโสพล หลวงพ่อสง่าติขะวีโร เจ้าอาวาสวัดเขาไม้แดง จังหวัดชลบุรี หลวงพ่อโสดสิริธรรมโม เจ้าอาวาสวัดสันติธรรมคีรี เขาหินโค้ง จังหวัดจันทบุรี ร่วมประกอบพิธี โดยมีพลเรือเอกวศินทร์สาริกาภูติ ประธานกรรมการมูลนิธิสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และพลเรือเอกประพฤติพรอักษรมัตรองประธานกรรมการมูลนิธิสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชร่วมงานด้วย
ซ่อมปรับปรุงพระพุทธรูปเก่าสมัยอยุธยาตอนปลายกับสมัยรัตสมัยธนบุรีและสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น เหมือนกับว่าให้เราช่วยงานนี้มันก็เลยมีงานสองงาน งานหนึ่งสร้างศูนย์เรียนรู้คือประวัติศาสตร์ของชาติไทย รวมทั้ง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 โลกด้วย แล้วก็งานบูรณะ พระพุทธรูปสมัยโบราณ งานสองอันนี้ถ้ารวมแล้วก็คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เราก็ต้องหาเงินมานะจะไปแบมือขอเข้าไม่ได้ก็ต้องมีการแลกเปลี่ยน ก็สร้าง ถึงเนี่ยที่วันนี้ แล้ว พอมา บูรณะปรับปรุง พระอุโบสถเก่าสมัยเจ้าตากท่านมานั่งปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่ มีพระอยู่ทั้งหมดตั้งสามสิบสององค์ ยี่สิบแปดองค์เป็นพระเจ้าพระพุทธเจ้าในคติธรรมของอยุธยาตอนปลาย นะเราก็มาพบมีพระรูปองค์หนึ่งก็ใหญ่พอสมควร จารึกว่าเป็นพระพุทธรูปฉลองพระองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเป็นการยืนยันว่า กษัตริย์ไทยหลายๆพระองค์ สร้างพระพุทธรูปฉลองพระองค์อยู่มีจริงแต่เห็นที่นี่นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ได้เห็นอะไรดีๆแปลกๆนะ ก็ถือว่า เราจึงหล่อพระพุทธรูปฉลองพระองค์จำลอง แล้วก็ทำเหรียญ พระรูปฉลองพระองค์ด้านหน้าเป็นพระพุทธรูปฉลองพระองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินราชด้านหลังเป็นรูปเจ้าตากขี่ม้าชูดาบเหมือนกับที่วงเวียนใหญ่ สิ่งอันนี้คือตอบแทนผู้ที่มา บริจาคเงินมาช่วยเรา บูรณะปฏิสังขรณ์พระพุทธรูปและสร้างศูนย์เรียนรู้ ใครมาทำบุญนี่ก็ได้เงินของท่านก็มาสร้างอาคารนี่ไม่ได้เข้ากระเป๋าใครคนใดคนหนึ่ง เป็นการพัฒนาชาติศาสนาพระกษัตริย์ของเรา ให้เหมือนเดิม สวยเหมือนเดิมที่เขาที่เกิดมาในครั้งนั้นในขณะเดียวก็ก็ให้รู้ว่าคนไทยมาจากไหนถึงมาอยู่ที่นี่
ในการบูรณะพระพุทธรูปเนี่ยเป็นเรื่องของมูลนิธิและมูลนิธิเป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องของค่าใช้จ่าย ส่วนพระอุโบสถที่งดงามอย่างนี้นะครับอธิบดีกรมศิลปากรท่านปัจจุบันท่านเป็นประธานในการบูรณะใช้งบประมาณไปแล้ว สิบสี่ล้านเจ็ดนะครับงั้นโครงการทั้ง สองโครงการนะครับรวมทั้งทั้งของ กรมศิลปากรเนี่ยใช้เงินทั้งหมดประมาณเจ็ดสิบล้านนะครับงั้นขณะนี้เราขาดเงินอีกยี่สิบล้านในการดำเนินการเพื่อเพื่อให้งานเฉลิมฉลอง การจัดจัดบูรณะครั้งนี้นะครับ สถานที่นี้จะได้เป็นสถานที่เพื่อให้ลูกหลานได้มากราบไหว้พระพุทธรูปนะครับที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงสร้างเอาไว้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบ ครับ
สำหรับเหรียญพระพุทธรูปฉลองพระองค์ได้รับความเมตตาจากพระราชวัชรธรรมโสพลหรือหลวงปู่ศิลาสิริจันโทพระเกจิจากจังหวัดกาฬสินธุ์อธิษฐานจิตณธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทจังหวัดกาฬสินธุ์เมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้ผู้ที่สนใจร่วมเช่าบูชาและทำบุญสมทบทุนบูรณปฏิสังขรณ์พระพุทธรูปภายในพระอุโบสถหลังเก่าและโครงการจัดทำศูนย์การเรียนรู้สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้ที่ ธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชี ศูนย์ ห้า หก สอง ห้า แปด สอง สี่ สอง ห้า
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ เช่นเคยค่ะ ข้อมูลข่าวสารดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพที่ครอบคลุมและหลากหลายแบบนี้ติดตามกันได้จากคนหลังข่าว ซึ่งเราก็มีหลากหลายแพลตฟอร์ม ทั้งผ่านทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ในขณะที่หน้าจอของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก พบกันได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นัดและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ